นะครับ วิเคราะห์เบิ่ง
ฝากผู้ประกอบการให้ดูให้ดี บั้งไฟบั้งนี้ครับ มันขึ้นสูงครับผม
แม่นบ่ แม่นบ่
แน่นอนครับผม
แม่นบ่
ฟันธงให้เลยครับบั้ง
แม่นบ่
ครับผม
ข้อเป็นจั่งใด ก๊อกสองเป็นจั่งใด
ผมบอกเลยว่าสุดยอดบั้งนี่ สิแม่นของเสี่ยบรรลุบ่ได้ เบิ่งบั้งนี้รถ
โควิดเบิกฟ้าแม่นบ่
นี่ครับ ละอองดาวครับ
อ๋อ
ละอองดาวหรือว่า
กล้องมี 10 ตัว
เฮียน้องสั่งลุยครับ
เฮียน้องสั่งลุย อ๋อ กล้อง 10 ตัวนี่สิเห็นบ่กาวะ
ฝากเบิ่งดีๆ นะครับ บั้งนี่ อ๋อ มันบินสูงดี
กล้อง 10 ตัวนี่สิมีปัญหาเลยบ่
ไปสำรวจฮอดดวงจันทร์มาแล้วจะลงมาอีกรอบ
นี่บ่ครับ
แม่น
ทีมงานเห็นบ่
แม่นครับ
นี่นะครับ
นี่ครับ ฟันธงเลย
เทพบรรลุฟันธงแล้วพี่น้องนะครับ
บั้งนี้
นี่คือครับ บั้งนี้
บอกรถ
นี่นะครับ
ผู้ใดยังก็คือผมโตโต้
โอ้โห
หนาวครับ หนาว
ถึงขั้นห่มๆ เลยนะครับ
ครับผม
แดดๆ ฮ้อนๆ นี่คือเทพบรรลุเด้อพี่น้องนะครับ
ความห่วงใยจากเทพบรรลุ บ่ทันได้ซื้อผ้าห่มโตโต้แท้
นี่นะครับ ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง นี่นะครับ ประมาณจัก 80% ละพี่น้องนะครับ หน้าคุ้นๆ นะครับ หน้าคุ้นๆ นะพี่น้องเด้อนะครับ นี่พี่น้องนะครับ 90% พี่น้อง เทพบรรลุฟันธงว่ากล้อง 10 โตเตรียมทำงานว่าซั่น เทพบรรลุว่านะครับ เก็บถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ของพี่น้องทั้งพี่แล้วนะครับ บ้านคุ้มนะครับ เทพบรรลุวิเคราะห์ว่ากล้อง 10 โตให้ใส่เลย มันแปลว่าจังได๋ฮะ กล้อง 10 โตสิทำงานมื้อนี้ เทพบรรลุว่า นี่นะครับ นี่นะครับ มีแต่ดารานะครับ มามัดหางบั้งไฟบั้งนี้นะครับ มือเสีย
ดารา
ว่าสิขึ้นไปถามลูกน้องนะ
ครับผมเนี่ย สังเวียนปลาสดคือบ่มานำหมอมาเนี่ยอ๋อ
โอ้ย แพ้ก็เป็น แพ้ก็เป็น
<laughs> เนี่ยพี่น้องนะครับ เทพบรรลุฟันธงเลยนะครับ กล้อง 10 โตกรรมการเตรียมตัวจับมื้อนี้เลยครับ ติดตามตอนต่อไปพี่น้องนะครับ
เอาแท้ละ
มารับโทรศัพท์ขึ้นเด้อ จับพร้อมครับ
อย่าขันหลายๆ มันสิใจสั่น พอดีๆ นี่
จับพร้อมกับเงิน 200 เอาให้ค่าเก็บเงิน ตามที่พ่อบอกใจเย็น เก็บอยู่
นี่คือทีมงานนะครับ โควิดเบิกฟ้าพี่น้องนะครับ
บักต้อมแปดเพียงแล้วมึงใหญ่วะ
เทพบรรลุได้ฟันธงไปแล้วพี่น้องนะครับ ว่ากล้อง 10 โตเตรียมทำงานเลยว่าซั่นนะครับ
รอมาได้แล้ว ไปเลยนะ ไปเลยบาดนี้ เตะ ขึ้นสูงสูง ลงไกลๆ ได้หลายๆ ทีมงานจบ สาม สอง หนึ่ง ไป
บั้งไฟเสี่ยน้องพี่น้องนะครับ ไป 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 ไปลูก ไป ไป ไปนะครับ ไป ไป โอ้ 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 ลำยอดพี่น้องนะครับ ลำยอดพี่น้อง
ดันไปลูก ดันไป
ดันไปลูก ดันไป
เห็นไอ้วุฒิแล้ว ดันไป โอ้ย ดีมากเลย เดี๋ยวไปหากล้อง
ลำยอดพี่น้อง
ดันไปละ ดันไป นะ